โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแคมให้กับ 110 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปีแรกนะครับก็จะเป็น S3 นะครับแมปก็จะเป็น 5 เส้นนะครับซึ่งนะครับคันนี้นะครับก็ด้วยความที่แคมเดิมนะครับมันจะเป็นแคมแบบอัดเพจนะครับนี่นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับหาแคมก็ยากนิดนึงแล้วก็เวลาที่จะใส่นี้นะครับคุณผู้ชมก็คือเราจะต้องมาอัดเพจเข้าอัดเพจออกนะครับซึ่งถ้าเราได้แคมมาดีนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า ตอนที่เราอัดเพจหน้ามันเข้าเนี่ยคือถ้าเรา อัดเข้าไม่ตรงนี้มันก็จะแบบว่าแคมมันก็จะไม่แรงไปเลยนะครับงั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแปลงนี่นะครับตัวแคม S4 ใส่นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแปลงนะครับว่าแปลงยังไงกันบ้างนะครับผมไป ครับผมคุณผู้ชมก็ก่อนที่เราจะไปแปลงไอตัวแคมนะครับจาก S3 นะครับไปเป็น S4 นะครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับก็ในส่วนของตัวแคม S3 นะครับตัวแคม S3 ก็จะเป็นแคมที่แบบอัดเพจหน้านะครับเพจหน้าตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับส่วนแคม S4 นะครับก็จะเป็นแบบเขี้ยวล็อกนะครับซึ่งเขี้ยวตัวนี้ก็จะอยู่ที่ตัวเฟืองแคมนะครับแต่ว่า ตัว S3 เนี่ยนะครับจะเป็นน็อตขัน2ตัวยึดนะครับซึ่งนะครับถ้าเราซื้อแคมมานะครับคุณผู้ชมก็สมมุติว่าได้แคมดีๆมาสัก1ตัวนะครับได้มาจากสำนักดังๆอย่างเงี้ย แต่พอมาใส่กับรถเรานะครับบางครั้งนะครับมันอาจจะเกิดอาการที่ แคมตัวนั้นนะกลายเป็นแคมที่ไม่ดีได้นะครับถามว่าทำไมมันถึงเป็นแคมที่ไม่ดีได้นะครับก็เพราะว่าตอนเวลาที่เราอัดเพจตัวนี้นะครับเข้าไปกับแคมเนี่ยนะครับถ้าเราอัดไม่ตรง mark นะครับอัดไม่ตรงจุดศูนย์กลางของมันเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้จังหวะต่างๆนะครับของแคมเนี่ยก็คือผิดเพี้ยนไปนะครับก็กลายเป็นว่าแคมตัวนั้นก็จะเสียไปเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับก็ถ้าเป็นแคม S4 นะครับแคม S4 ตัวเนี้ยก็มันก็จะ ตัดปัญหาตรงนั้นไปนะครับเพราะว่าตรงร่องตรงนี้มันก็จะไปล็อกกับตัวเฟืองแคมนะครับโดยอัตโนมัติเลยก็โอกาสที่มันจะผิดพลาดก็คือเพี้ยนไปเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ โอเคนะครับผมส่วนนะครับถ้าเราจะแปลงนะครับคุณผู้ชมแปลงจาก เครื่องที่เป็น เพจแคมแบบนี้นะครับมาใส่กับตัวนี้นะครับเราจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ หลักๆเลยนะครับก็ถ้าเราเทียบนะครับเทียบกันแบบว่าให้ ตัวแคมนะครับตัว โหนกของแคมนี้นะครับตรงนี้นะครับให้มันเท่ากันเนี่ยจะเห็นว่านะครับบ่าลูกปืนตัวหน้าเนี่ยนะครับ ของระหว่าง S3 กับ S4 นะครับมันตรงกันนะครับตรงกันเป๊ะเลยนะครับนี่นั่งบ่าเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวโหนกของแคมนะครับตรงกันทุกจุดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแต่ว่า พอเรามาดูที่ตรงตูดของแคมนะครับ สังเกตตรงตูดแคมนะครับ ถ้าเรานั่งบ่ากันอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะนั่งบ่ากันอย่างนี้เนาะนะครับ ตรงๆสังเกตเห็นไหมครับคุณผู้ชมว่า ตูดของแคมเนี่ยนะครับ ตัว S4 นะครับ มันจะยาวกว่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองวัดให้ดูนะครับ ว่าเราจะต้องแปลงจุดไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคนะครับผมก็เริ่มจากแคม S3 ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาวัดที่ความยาวรวมนะครับ ซึ่งวัดความยาวรวมของแคมนะครับ ผมก็จะวัด ตรงที่เป็นบ่าแบริ่งตรงนี้นะครับ บ่าแบริ่งลูกปืนแคมตัวหน้านะครับ จนถึงตูดแคมนะครับ ตัวท้ายตรงนี้เลยนะครับ ซึ่ง ถ้าวัดดูนะครับ ถ้าเอาเวอร์เนียวัดนะครับ มันก็จะได้อยู่ระยะรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ50มิลนะครับผม ส่วน แคม S4 นะครับ ถ้าวัดจาก บ่าแบริ่งตัวหน้านะครับ ซึ่งเราเทียบกันดูแล้วนะครับว่าบ่าเนี้ยก็คือมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ แล้วก็วัดมาดูนะครับ จะเห็นว่านะครับ ความยาวมันจะอยู่ที่53.5 นะครับ ความยาวรวมนะครับ แล้วก็ถ้าเราวัดมาจนถึง ตรงบ่าแบริ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของ S4 นะครับ S4 จะอยู่ที่ 44.8 เอาเป็นว่า 44.5 ก็แล้วกันนะครับ บวกลบ 0.2 นะครับ แล้ว S3 นะครับ เท่าไหร่นะครับ S3 นะครับ วัดคร่าวๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 42.2 นะครับ 42.2 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราจะแปลงจากS3 นะครับ แคม S3 ตัวเนี้ยมาใส่เป็นแคม S4 ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงกว่านะครับ ในขั้นตอน ประกอบเพจนะครับมันก็จะลด ความผิดพลาดตรงนี้ลงไปนะครับ ก็เราจะต้องนะครับคุณผู้ชมกึ่งนะครับกึ่งท้ายตรงนี้นะครับ ทั้งบ่าทั้งตูดนะครับ ลบออกไป 3 มิลนะครับ นะครับ ส่วน diameter นะครับ diameter ของตัวที่จะใส่แบริ่งตัวหลังเนี้ยให้ใช้ค่าเท่าเดิมนะครับคุณผู้ชม ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะปาดหน้าตรงนี้เข้ามา 3 มิลนะครับ แล้วก็บ่าตรงนี้นะครับย่นเข้ามาอีก 3 มิลนะครับ ระยะของมันก็จะเท่ากับแคมตัวเดิมนะครับ ที่เป็น S3 Standard เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ตัวที่เราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อเพิ่มก็คือจะมีแค่ไอตัว น็อตตัวนี้นะครับน็อตล็อกตัวนี้น็อตล็อกแคมนะครับเพจแคมนะครับ แล้วก็ตัวเฟืองเพจแคมนะครับ 2 อย่างนะครับที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับส่วนแบริ่งนะครับ ก็ถอดเอาจากของเดิมได้นะครับ หรือว่าถ้าให้ดีนะครับ ก็เปลี่ยน ตัว แบริ่งทั้ง 2 ตัวก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราแบบว่าถ้าจะเอาตัวหน้าออกเนี่ยนะครับ มันต้องอัดเพจแคมออกนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ อัดยากนะครับ ต้องใช้เครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับ ก็ให้ดีนะครับ ผมก็จะมี แบริ่งนะครับ 2 ตัวนะครับ ที่ต้องซื้อใหม่แล้วครับ แล้วก็ตัวเฟืองแคมนะครับ เฟืองแคม ก็จะเป็นเฟืองตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองแคม 110i ตัวเก่านะครับ ตัวที่เป็น S3 มันก็จะใส่กับเพจตัวนี้นะครับ เราต้องซื้อเป็นแบบเขี้ยวนะครับ ที่เป็นของ S4 นะครับ แล้วก็น็อตขัน ยึดตัวนี้นะครับ อีก 1 ตัวประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับ น้องๆนะครับ ที่อยากจะแปลงนะครับ ก็ ถามว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มค่านะครับ เพราะว่าเราก็มีแคมให้เลือก หลากหลายนะครับคุณผู้ชมโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะลองแปลงดูนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมโอเคนะครับผมชื่นชอบคลิปแบบนี้ไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ